ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30%เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่จะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิใจเพจ AraFamily กันนี้เคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือที่กำลังจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เร็วๆนี้ เป็นเกมที่มีชื่อว่า Chronicle of Land นะครับหรือก็คือเกมถังซานภาคหนึ่งที่เราเคยเล่นไปก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ 3 เกือบ 4 ปีนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเปิดมาแล้ว 3 เซิร์ฟเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่4เนาะก็คือรอบแรกใช่ไหมเป็นลิขสิทธิ์แท้เปิดได้ประมาณ 1 ปี รอบ 2 ลิขสิทธิ์แท้เหมือนกันเปิดได้ 6 เดือน รอบที่ 3 ก่อนหน้านี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เถื่อนเปิดได้ไม่ถึง 6 เดือน แล้วก็รอบนี้เป็นรอบที่ 4 แล้วอย่าให้มีครั้งที่ 5 เป็นพอนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าลิขสิทธิ์แท้ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักอยู่ในจีนเนี่ยปิดไปแล้ว เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เซิร์ฟนี้อาจจะไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนเพราะว่าประมาณ 2 ปีก่อนมั้งเซิร์ฟแท้ที่มันเป็นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยปิดไปแล้ว ผมก็รอลุ้นให้เขาแบบรีเมคทำใหม่ เพราะว่าผมมองว่าเกมถังซานภาคหนึ่งไอเนี้ย มันน่าจะเป็นเกมที่เล่นแล้วสนุกแล้วอาจจะดีที่สุดก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแบบแนว action idle ใช่ไหม เราสามารถลงด่านอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะชนะใช่ไหม มีการฟาร์มวงแหวน ลงหอนู่นนี่นั่น คือมันมีระบบหลาย ๆ อย่างมาก แล้วก็เซตอุปกรณ์ พวกไอเทมที่มันเป็นกระดูกวิญญาณ ทุกอย่างฟาร์มหาได้ในด่านธรรมดาหมดเลย แค่คุณอาจจะต้องใช้เวลาแล้วสายฟรีอ่ะเล่นได้แน่นอน 100%เพราะว่ามันจะมี guild war มันไม่เชิง guild war สิ มันเป็นสงครามเซิร์ฟเวอร์อะที่มันเป็นแข่งกันในเซิร์ฟใช่ไหม แล้วมันจะเลือกระหว่างฝ่ายสี ม่วงปะหรือว่าสีฟ้ากับฝ่ายสีทองอ่ะ ก็คือเป็นสำนักวิญญาณยุทธกับไอตัวชิงโตใช่ไหม มันจะให้เราเลือกถ้าสมมุติเซิร์ฟเวอร์ไหนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันน่ะ แล้วอยู่ในฝ่ายที่ชนะ แทบจะ 100%เลยนะ สัปดาห์นั้นคุณจะได้เพชร 20,000 เพชร สายฟรีอะหาเพชรจากตัวเนี้ยดีมากๆ แล้วเกมมันแบบอยู่ได้ชิวๆเพราะว่าแจกเยอะมาก แล้วก็รอบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งเห็นเขาโปรโมทในวันที่ 30 กันยาเลยก็คือวันนี้แหละ ตอนแรกนึกว่าเป็นเกมถังซานอีกเกมหนึ่งที่จะเปิดในเดือนตุลาที่เป็นเกม Soul Land Time Reverse เป็นเกม 6 vs 6 Turn Based ที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้ว เพราะว่าภาพสวยแปลงกายแท้วิญญาณยุทธได้ อันนั้นน่ะผมรอเล่นเหมือนกัน แต่กลายเป็นว่า เฮ้ย ภาคหนึ่งก็จะเปิดอีกรอบเหมือนกันว่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยมีข้อบกพร่องเยอะพอสมควร ซึ่งเกมมันสนุกจริง แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เกมมัน แบบเรียกได้ว่าหมดเสน่ห์ไปเลย มันมีอยู่เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเขาเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 29 กันยาจนถึง 31 ตุลาแสดงว่าตัวเกมเนี่ยน่าจะเปิดหลัง น่าจะเปิดหลัง 11 ตุลา คิดว่านะครับก็คือแบบตั้งแต่ 29 กันยาจนถึง 11 ตุลาอันนี้คือลงทะเบียนล่วงหน้าใช่ไหมแต่ปัญหาคือมีคนลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็แอดมินมาตอบว่าลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วแคปหน้าจอส่งมาเพื่อรับของรางวัลด้วย ส่วนใหญ่เซิร์ฟแท้เขาไม่ทำแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นถ้าใครลงทะเบียนแล้วก็ส่งข้อมูลไปอะไรประมาณนี้ก็จะได้รับของรางวัลนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนล่วงหน้าในตอนนี้ ผมลองกดเข้าไปเนี่ยไหมในพวก Google Play App Store อย่างเงี้ยคือมันจะไม่ เด้งมาให้เรานะ แต่ว่าตอนนี้มีลงทะเบียนอยู่ก็คือกดเข้าไปก็อาจจะแบบยังเลออยู่ประมาณนี้ แล้วก็ลงทะเบียนครบ 30,000 ก็แจกเสียวอู่ แล้วก็ใบกาชา น่าจะเป็นพวก กระดูกวิญญาณหรือไม่ก็เซตอุปกรณ์น่าจะเป็นอุปกรณ์นะนี่ น่าจะเป็นอุปกรณ์ แล้วก็ตัวเกมเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีภาษาไทยแน่นอน 100% เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยมันมีภาษาไทยด้วยนะ แล้วก็ภาพที่โพสต์ล่าสุดในเพจนี้ ไม่ใช่โพสต์ล่าสุดสิ เป็นโพสต์แรกนะครับ ก็คือภาพนี้ coming soon ก็คือเร็วๆนี้ใช่ไหม ตั้งแต่วันที่ 19 กันยา แสดงว่าแป๊บเดียวเนี่ยประมาณ 12 วันเนี่ยเปิดลงทะเบียนล่วงหน้า เดือนต่อไปน่าจะเปิดให้ดาวน์โหลดแล้ว แล้วก็เหตุผลที่ผมคิดว่ามันมีภาษาไทยเพราะว่านี่ครับ การกลับมาอีกครั้ง เป็นโพสต์แรกของวิดีโอเลยนะ แล้วก็มีภาษาไทยครับ อันนี้น่าจะเป็นเพจของภาษาไทยเลย เนี่ยโลกแห่งโซแลนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลุ่มนะครับ กลุ่มเนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มภาษาไทยเนี่ย มันจะเป็นตัวนี้เลย ที่มันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด อันนี้เป็นกลุ่มเวียดนาม ผมเลยคิดว่าเซิร์ฟเวอร์นี้น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ SEA Southeast Asia ไม่ได้มีแค่ไทยนะอาจจะเป็นแบบรวม Southeast เลย ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่าเกมเนี้ย มันจะเป็นอย่างไง ซึ่งรอบที่ 3 ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไปว่าถ้าสมมุติเขาปรับเปลี่ยน ระบบเกมนิดหนึ่งแค่นิดหนึ่งเท่านั้นตัวเกมจะเล่นได้เลยคืออัตรามิดของ monster ที่มันมิดเยอะเกินไปหรือว่ามันหลบหลีกเราเยอะเกินจนสายที่มันเป็นตัวโจมตีกายภาพอย่างเงี้ย มันจะไม่สามารถเล่นได้ มันจะเล่นได้แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น ก็คือตัวละครที่โจมตีเข้าเป้าแน่นอนที่เป็นประเภทพิษ พวกปักเป้า พวกอะไรอย่างเงี้ยที่มันโจมตีติดพิษแล้วมันเข้าเป้าแน่นอน แล้วก็จะมีแค่ตัวละครเดียวที่โจมตีโดนแน่นอนคือหอกสมุทรใช่ไหม ตัวละครแท้งที่ดีที่สุดมู่ไป support ที่ดีที่สุด ตัวของแม่ถังซานใช่ไหม แล้วก็ พวกจูชิงพวกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีประมาณ 5-6 ตัวแค่นั้นเองที่มันเล่นได้ กลายเป็นว่ารอบ3อ่ะก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลย มันก็เลยปิดเร็ว แล้วรอบที่ 3 ถ้าผมจำได้คือเขาเอาตัวละครทุกตัวเข้ามาใน patch แรกเลย แต่ว่าจะมาในตู้ธรรมดาเท่านั้น ตู้วันแรกก็จะเป็นถังซาน ถังเฉิน แล้วก็ถังห้าวเหมือนเดิมใช่ไหมวันที่ 3 ก็จะเป็นปีปีตงหอกอสรพิษปักเป้าเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ว่าตู้ธรรมดาเนี่ยจะมีหอกสมุทรซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเปิดตู้ธรรมดากันเพื่อเอาแบบถ้าผมจำไม่ผิดเปิดได้ตัวซ้ำเยอะๆเนี่ยมันจะมีเศษหอยหรืออะไรเนี่ยแหละเอาไปแลกหอกสมุทรอีกทีหนึ่งเขาก็จะเปิดตู้ธรรมดาเปิดตู้ธรรมดารัวๆให้ตัวมันซ้ำเยอะๆซ้ำพอซ้ำจนแบบตัวมันตันใช่ไหมแล้วก็เอาไปแลกหอกสมุทรแป๊บๆก็ตันเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแบบมันก็เลยเป็นเหมือนเดิมที่สุดท้าย meta เริ่มต้นยันจบเกมอ่ะ ก็เล่นได้แค่ไม่กี่ตัว เพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้าเปิดแบบเดิมมาแบบเดิมทุกอย่างแม่งไม่เปลี่ยนเหี้ยอะไรเลยเหมือนเดิม ผมบอกเลยว่ามันก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ เล่นเอาสนุกเล่นเอาฮาได้เหมือนเดิม เพราะว่ารอบที่ 3 ถ้าผมจำไม่ผิด แจกโคตรเยอะไม่เท่าไหร่เติมนิดเดียว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เติมแค่ไม่กี่ร้อยมั้ง ได้ใบกาชาเป็นพันใบอ่ะ จำได้เลยมันจะมีตู้ Step Up มาตั้งแต่ตอนแรกเลยที่แบบไล่ซื้อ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 ไปเรื่อยๆแล้วแจกใบกาชาเป็นพันแล้ว กิจกรรมเริ่มต้นวันแรกคือกิจกรรมรถไฟเหาะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีที่สุดในเกม โอ้โห คือแม่งแจกเยอะมาก แล้วเติมนิดเดียวแล้วก็ได้ของแต่อย่างที่บอกพอมันทำแบบนั้นน่ะ แล้วตัวละครที่เล่นได้ตัวเดียวคือหอกสมุทรมันก็แป๊บเดียวตันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นต้องมารอดูอีกทีนึงจริงๆนะครับว่าตัวเกมเนี้ย หลังจากวันที่ 11 ตุลาเกมจะเปิดวันไหนใช่ไหมถ้าเปิดวันที่ 12 13 14 ตุลาก็โอเคค่อยว่ากันเดี๋ยวมาลองเล่นดูนะอีกทีหนึ่งหลักๆก็จะประมาณนี้แต่อย่างที่บอกในเดือนตุลา ที่ผมได้ข่าวมาแล้วก็มีการประกาศมาแล้วเนาะในพวกเพจเล่นเกมไรดีอะไรอย่างเงี้ย มีอยู่ 3 เกมที่น่าจะเปิดเดือนตุลาเลยก็คือเกมถังซานเหมือนกัน Soul Land Time Reverse อันนี้ลิขสิทธิ์แท้ด้วยตุลา ตัวของ Sword of Justice อันนี้เป็นเกม RPG ที่เป็นอันดับหนึ่งของจีนปัจจุบันเปิดมา 2 ปีไม่มีใครเทียบได้ แถมยังเป็นเกมที่สายฟรีเล่นได้ 100% เพราะว่าสายเติมเติมได้แค่ skin นอกนั้นเท่าสายฟรีหมดเลย แม่งเป็นเกมเดียวที่สายฟรีเท่ากับสายเติมนะครับ Sword of Justice เกมที่ 3 เป็น ตัวของ Level 2 เป็นเกมแนวโอดินอะแต่ว่ามันแจก skin ม่วงมาเลย เพราะฉะนั้นเกมใหญ่ๆจะไปเดือนตุลาหมด หลักๆที่รู้มา 3 เกม ไม่แน่ใจว่าจะมีอีกหลายเกมหรือเปล่าเดือนตุลา แล้วก็เกมนี้แหละถังซานภาค 1 ซึ่งถามว่าเล่นไหม เล่นเหมือนเดิมนะครับ เล่นเหมือนเดิม ลองเข้ามาดูรีวิวก่อน แต่ว่าถ้ามันเป็น patch ที่มัน สุดแล้วอ่ะ เราต้องเข้าใจว่าตัวลิขสิทธิ์แท้จริงๆที่มันอยู่จีนมันปิดไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะ มันจะมีสุดๆ ถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นพวก ราชาวานปีศาจที่มันเป็นร่างคนอะไรอย่างเงี้ย นู่นนี่นั่นมา นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงแล้ว สิ่งที่อยากให้เปลี่ยนจริงๆเลยคืออัตราการหลบหลีกหรือว่า miss ของ monster ที่ถ้าเป็นสายตีกายภาพอะไปลงด่าน miss ทุกดอก <laughs> ต่างกันประมาณ 20-30 เลเวลอย่างเงี้ยตีมิดแล้ว ผมก็เลยจำได้ว่าโอ้ตอนนั้นเสียวอู่ล่าง SNR เก่งมาก แต่พอผ่านไปเจอแบบ monster ที่เลเวลเยอะกว่าเรา 10 เลเวล 30 เลเวลอย่างเงี้ย สายตีกายภาพมิดรัวๆเล่นไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมันเลยแบบต้องจำใจเล่นตัวละครที่ โจมตีโดนแน่นอน มีแค่หอกสมุทรตัวเดียวในเกมไอ้เหี้ยคือเกมมึงแบบทำมาแบบแทบจะเปลี่ยนจากโซแลนเป็นแบบ เกมหอกสมุทรไปแล้วอ่ะแท้งแม่งก็มีตัวเดียวที่เก่งที่สุดก็คือมู่ไปร่างเทพ มีอมตะ มีสร้างบาลีให้เพื่อน โดนตีกำลังจะตายสร้างเด้งโล่อะไรอย่างเงี้ยโอ้มันแบบเล่นได้ตัวเดียวเลย สายตีหอกสมุทรแท้งมู่ไป support อาอินไอเหี้ย3ตัวที่ขาดไม่ได้ นอกนั้นก็แล้วแต่เลย ผมก็เลยแบบมองว่า ถ้ายังไม่เปลี่ยนเรื่องของอัตราหลบหลีกในเกมเนี่ย ให้ทำให้สายตีกายภาพมันเล่นได้เนี่ย ผมว่าไปไม่รอดเหมือนเดิม อันนี้ในมุมมองผมเองเลยนะเพราะฉะนั้นถามว่าเปิดมาเล่นไหมเล่นเหมือนเดิมครับ ลองดูเนาะก็ตุลาเจอกันแล้ว 4 เกมแน่นอนก็คือเกมถังซานภาค 1 เกมนี้ใช่ไหมSoul Land Time Reverse ลิขสิทธิ์แท้ใช่ไหมอันนั้นเป็น Turn Based Level 2 แล้วก็ Sword of Justice 4 เกมหลักๆ ไม่แน่ใจว่าจะมีเกมอื่นมาเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวผมว้าวกับเกมนี้มากเพราะว่า โอ้โห หามาอยู่นะว่ามันมีเซิร์ฟเวอร์ไหนหลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยเกมถังซานภาคหนึ่งเนี่ย มันมีเปิดอยู่ไหมตอนนี้ซึ่งไม่มีเลยเซิร์ฟเถื่อนก็ไม่มีเพิ่งมามีเซิร์ฟนี้แหละนะครับก็ต้องมารอดูอีกทีนึงว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับถ้าเติมน้อยแล้วได้ของเยอะแล้วเล่นชิวๆสนุกๆไม่ได้กะว่าโอ้ยเดี๋ยวอีกสัก 2-3 เดือนมันปิดหนีแน่นอนเราก็เล่นชิวๆก็ได้อะไรประมาณนั้นแต่ถ้าใครคิดว่ามันจะอยู่ได้ถึงปี2ปีผมคิดว่าไม่นะ ผมคิดว่าน่าจะไม่ครับ6เดือนนี่เต็มกลืนและดูทรงเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ